วันนี้เราจะมาทำคั่วแหนมใส่ไข่ค่ะ เห็นหน้าตาไหมน่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ สาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้อง มีสาวแป๋มมีแหนมจ้ามีแหนมนะคะทำเองนะคะ แล้วก็ได้แหนมมาจะคั่วใส่ไข่นะคะ ใส่แหนมลงไปแล้วนะคะ จะคั่วใส่ไข่ค่ะพี่น้อง เคยเห็นแล้วมันแซ่บอ่ะ ก็เลยจะทำอีกนะคะ ก็เลยจะทำกินอีกนะคะ ทำไปกินที่ทำงานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆจ้ะ ก็เหมือนเดิม นะคะ เราก็จะใส่ไข่ไปเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาดูกันค่ะว่าห้าฟองเราจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ แหนมเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้ว มันก็ออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ตีไข่ใส่นะคะ ก็มารอดูกันว่า เขาจะเป็นอย่างไร เป็นยังไง สีสันน่ากินไหมคะ นะ คั่วแหนมนะคะ คั่วแหนมของเรานะคะ สีสันน่ากินไหมคะ?